Bike Side Stories ช่วงที่ 2 ปั่นเลาะชมเมือง พี่ๆแก๊งจักรยานจะพาสองสาวของเราไปปั่นชมบรรยากาศที่ไหนต่อตามกันไปเลยครับ ถึงแล้วครับที่ที่เป็นหัวใจหลักของ Sydney Sydney โอเปร่าเฮาส์ สัญลักษณ์ของเมือง Sydney ที่มีรูปแบบของสถาปัตยกรรมที่คล้ายๆเปลือกหอยเชลล์ซึ่งมีเอกลักษณ์โดดเด่นมากๆ ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนครับ แถวแถว Sydney โอเปร่าเฮาส์จะมีร้านอาหาร ร้านขายของ และมีท่าเรือเฟอร์รี่ ที่เราสามารถขึ้นเรือไปเที่ยวที่อื่นๆได้อีกด้วยครับ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ ไม่รู้ไม่ได้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนใช่ไหมน้ำตาล
ใช่อยู่ที่พัทยานั่นเอง
เอ้ย
เอาไม่ใช่โอเปร่าเฮาส์
เอ้ยกำลังจะบอกว่าหัวหินแต่ไม่ทันได้เล่นเลยนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ Opera House ค่ะ แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของ Sydney
นี่ใช่
นะคะ แล้วก็โอ้โหถ้าใครพูดถึงก็ต้องแวะมาที่นี่ แต่ว่ารายการ Bike Side Story ของเราจะมาแบบเดินมา
ธรรมดาไม่ได
หรือจะนั่งรถทัวร์มันไม่ได้แล้วก็ต้องมาขี่จักรยานใช่ไหมคะน้ำตาล
้ ใช่แล้ว
วันนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่โต้งนะคะ แล้วก็
และพี่โอ๊ตค่ะ
พี่โอ๊ตนะคะ ที่เป็นไกด์ทัวร์กับเรา
ช่วยค่ะโชว์หน้า หล่อเฟี้ยว
นะคะ นี่ค่ะ ที่พาเราขับ เอ้ยขี่จักรยาน
มาเราขี่จักรยาน
พาเราขี่จักรยานจาก Oxford Street นะคะ มาถึงที่นี่เลยถามหน่อยครับประมาณระยะทางเนี่ย เข้าใจว่ามันก็ไม่น้อยแล้วก็มันไม่เยอะ เมื่อกี้เราน่าจะสักประมาณเท่าไหร่ดีคะพี่200 เมตร
4-5 โล ประมาณนี้ครับ ประมาณ 3 กิโลครับ ประมาณ 3-4 กิโลครับ ทางปั่นจักรยานสบายๆง่าย
แล้วก็เมื่อกี้ทางที่ผ่านก็จะมีเป็นแบบว่าเราผ่านสวนไฮปาร์คด้วย แล้วก็จะมีเป็น
ผ่านโบสถ์ด้วย Mary Church
ก็สวยงามนะสำหรับระยะทางตรงนี้ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้จบแค่ตรงนี้เพราะว่าเรายังไปอีกหลาย ๆ ที่
ๆไปตรงนู้นต่อ
ก็คือไหน ๆ จะต้องเห็น Sydney จากหลาย ๆ มุม
ครับ
นะคะ
ปกติเนี่ยขึ้นเรือไปเนี่ยมันธรรมดา งานนี้เราจะใช้สองล้อนี้ไป
แล้วอีกไกลไหมคะจากตรงนี้ไปถึง The Rock
ก็ถ้าเกิดปั่นไปก็ประมาณสัก10 นาทีอะไรเงี้ยครับ สบายๆไม่ไกลมาก
มันไม่ขึ้นเนินใช่ไหม
ไม่เนินครับเรียบเลยครับ
ไม่เนินใช่ไหม
ไม่มีเนิน ไม่มีเนินครับเรียบ
เรียบเลยค่ะคือซัดพวกเราสองคนเรียบเลยน็อกเรียบเลยใช่ไหม
เรียกเลยกันแน่นอน
ดูหน้าบี้เราชักไม่ค่อยไว้วางใจแล้ว
นั่นสิ
ลองดูนะคะ ที่ไหนแล้วคะน้ำตาล
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ตลาดเดอะล็อกค่ะฝั่งตรงข้ามเลย ดูถ้าเป็นตลาดมือหนึ่งและมือสอง มีของขายทุกประเภท ดูดีเชียว แต่ไม่รู้ว่าเราจะแวะเข้าไปดูกันหรือเปล่า
บรรยากาศเมื่อขี่มาเมื่อตะกี้เป็นไงบ้าง
บรรยากาศที่ขี่มาเมื่อกี้นะคะ ก็จะพลุกพล่านไปด้วยคน เป็นเพราะวันนี้อาจจะเป็นวันเสาร์ด้วย คนเลยเยอะเป็นพิเศษ แต่ก็โอเคนะ สวยมากตามร้าน ข้างทางก็จะบอกว่ามี street show แล้วก็เหมือน มีร้านพวกร้านไอศครีม ร้านไวน์ร้านพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ย สวยสวยต้องลองมาดู
ไกด์ว่าไงบ้างคะ
เดี๋ยวเราจะปั่นไปต่อใต้สะพานฮาร์เบอร์บริดจ์ครับผม
The Rocks เป็นย่านเมืองเก่าที่มีอาคาร บ้านเก่า ตลาดนัดสุดสัปดาห์ พิพิธภัณฑ์ และหอศิลป์สวยๆ ที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยว และคนท้องถิ่นให้ต้องแวะมาเที่ยว
จากที่เราเห็นอนุสาวรีย์นี้เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เราควรจะขี่จักรยานมากกว่าขับรถหรือเปล่าคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ไม่เกี่ยวกันเลยนะคะแต่เราถือว่า Sydney เขาทำอย่างนี้เนี่ยเราคิดว่าเขามีนัยยะอย่างนี้นะน้ำตาล
ใช่ บาคือซี่ ไปต่อกัน เนียนเนียนแอบพักแล้วสิ เนียนเนียน
มาถึงที่นี่ทั้งทีก็ต้องไปชมบรรยากาศที่ฮาร์เบอร์บริดจ์สัญลักษณ์อีกแห่งหนึ่งของ Sydney สะพานฮาร์เบอร์เป็นสะพานระนาบเดี่ยวที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีโครงสร้างเป็นโครงเหล็กถักตั้งอยู่บนอ่าว Sydney กลางเมือง Sydney โดยถูกสร้างขึ้นในช่วงเศรษฐกิจกำลังตกต่ำในทศวรรษที่ 1930 เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง โดยใช้เวลาสร้างยาวนานถึง 8 ปีครับ ได้มาเห็นวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ แบบนี้ก็หายเหนื่อยกันไปเลยนะครับ
ส่วนข้างหน้าตรงนี้นะคะก็เป็น Opera House ส่วนถ้าผู้โดยสารนะคะมองขึ้นไปด้านบนนะคะก็จะเป็น Harbour Bridge ค่ะ ส่วนถ้าผู้โดยสารนะคะมองไปทางด้านซ้ายมือของดิฉันนะคะก็จะเป็น Luna Park นั่นเองค่ะ
แล้วถ้าผู้โดยสารขาดออกซิเจนล่ะคะ
กระโดดลงน้ำเลยค่ะ
ค่ะ
เริ่มโอเคไร้สาระมากๆพอแล้ววันนี้เนี่ยนะคะ ก็ต้องขอบคุณทั้งพี่โอแล้วก็พี่โต้งนะคะที่
โต้งนะคะ
ครับผม
ดูแลพวกเราเป็นอย่างดี แล้วก็พาเราซักแซกซิกแซกแบบ
ที่ Sydney
ใช่ค่ะ แล้วก็มาเห็นวิวที่แบบว่าสวยมากๆเลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่โต้งและพี่โต้งมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังไงเดี๋ยวเรามีภารกิจอะไรต่อไปก็ติดตามชมได้
ติดตาม
หรือจะกินอะไรก็สามารถติดตามชมได้
หิวมากค่ะตอนนี้
ทำไมเหมือนเราบอกอะไรกับทีมงานหรือเปล่า
<laughs> ถูก
นะคะ